โซเชียลดราม่า MUT 2022 นิโคลีน เหมาะสมมงมากกว่า ลั่นแอนนามงลงเพราะบ้านจน ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกวดนางงาม Miss Universe Thailand 2022 เวทีที่จะค้นหาสาวงามไปประกวด Miss Universe 2022 โดยผู้ที่ครองมงกุฎในปีนี้ได้แก่ แอน แอนนา เสืองามเอี่ยม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ได้กลายเป็นข้อถกเถียงกันอย่างหนัก โดยเฉพาะกับประเด็นที่นิโคลีน พิชาภา ผู้เคยได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World 2061 มาแล้ว และถูกจับตาว่าจะเป็นตัวเต็งจากการประกวดในรอบนี้ แต่ไปถึงฝั่งฝันไกลที่สุดแค่รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จนหลายคนมองว่าผลการตัดสินค้านสายตา และอาจทำให้ไทยชวดเข้ารอบลึกๆ ในการประกวด Miss Universe 2022 ทั้งนี้นิโคลีนถือเป็นนางงามสาย speech ไม่ตื่นไม่ตื่นเวที มีประสบการณ์ในเวทีใหญ่ สามารถตอบคำถามได้อย่างฉะฉาน มีโครงการช่วยเหลือเด็ก ซึ่งหลายคนบอกว่านิโคลีนครบเครื่องมากถึงมากที่สุด พูดภาษาไทยชัด ภาษาอังกฤษไม่ติดขัด เช่นนิโคลีนได้คำถามว่า ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก อะไรที่คุณคิดจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่จะหยุดสงครามทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ ซึ่งนิโคลีนตอบเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยว่า ถ้าหากว่าฉันเป็นผู้นำและเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการเมืองที่สำคัญคนหนึ่งของโลก สิ่งที่ฉันจะทำก็คือ ฉันจะออกนโยบายด้านการทูตที่จะทำให้เราสื่อสารกันได้ ทางเดียวที่เราจะหยุดทุกสงครามบนโลกใบนี้ได้ก็คือการสื่อสาร เรามีทางออกเสมอที่จะหยุดสิ่งที่เลวร้าย และเราต้องเดินไปด้วยกัน เราต้องสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จับมือไปด้วยกัน เพื่อโลกที่ดีกว่าของเรา นอกจากนี้ในรอบ top 3 นิโคลินยังสามารถตอบคำถามออกมาได้อย่างเป๊ะว่า ในความเห็นของนิโคลิน นิโคลินจะส่งพลังให้พวกเขาด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ ไม่เพียงแต่เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นด้วยคำพูดของเรา แต่เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจด้วยการกระทำของเรา เราสามารถพิสูจน์ให้ผู้คนเห็นได้ว่า เราต้องมีจิตใจที่ดี เราต้องก้าวไปข้างหน้า และเราต้องสามัคคี และเรียนรู้ว่าเราทำได้เสมอ อยู่ด้วยกันและก้าวต่อไปด้วยกัน นี่คือสิ่งที่จะทำให้โลกของเรา จักรวาลของเรา ให้อยู่ด้วยกันและรวมทุกคนเป็นหนึ่งเดียว คนมองว่าแอนนาไม่ดีพอ มีสตอรี่ชีวิตต้องสู้ แต่เอาไปสู้ไม่ได้บนเวทีใหญ่ ทั้งนี้หลายคนมองว่า 5 คนที่ผ่านเข้ารอบ แอนนาเป็นคนที่ drop ที่สุดในบรรดาทุกคน แต่ไปได้ไกลที่สุด ซึ่งทางคุณปุ้ย TPN ก็ยอมรับว่าการตัดสินใจให้มงกุฎกับใครในปีนี้ เป็นเรื่องที่ลำบากใจ แต่ส่วนหนึ่งที่ให้กับแอนนา เพราะแอนนามี story ของตัวเอง คือชีวิตต้องสู้ เป็นนางงามที่เกิดจากกองขยะ ส่วนเรื่องการพูดการตอบคำถามความสวยใดๆ สามารถ train และปั้นไปได้ให้ถึงบนเวทีใหญ่ ซึ่งอย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าแม้แอนนาจะตอบคำถามดีก็จริง แต่คำพูดดูเหมือนมาจากไลฟ์โค้ชเกินไป เช่นคำตอบที่ว่าแอนนาเปรียบชีวิตของตนเองเป็นดอกบัว ดอกบัวเกิดมาจากโคลนตม แต่สวยสง่าได้ อย่ายึดมั่นว่าเราเกิดมาจากอะไร แต่จงยึดมั่นว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองได้ และคำตอบในรอบ top 3 ยังเหมือนกับคำตอบของไอ ตอบไปในทิศทางเดียวกัน แต่นิโคลีนมีคำตอบที่แหวกกว่าชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีคนบอกว่าการที่แอนนาเอา story ชีวิตของตัวเองมาขาย อาจจะประทับใจเมืองไทย แต่อาจจะไปไม่ไกลบนเวทีโลก เพราะตรงนั้นเขาแข่งขันกันที่ความสวย และการตอบคำถามชิงไหวชิงพริบจริงๆ ต้องรอบรู้ในเรื่องการเมือง เศรษฐกิจสังคม ไม่ใช่เอา story ว่าตนเองเกิดมาจากไหน ถือว่าไม่สามารถเอาไปใช้ตรงนั้น คนค้านแอนนาไม่เหมาะตรงไหน สวยตอบคำถามดี มี story ชีวิต หยุดดราม่าได้แล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามหลายคนก็ยังค้านว่าแอนนาสามารถฝึกไปต่อได้ เช่นในรอบเก็บตัวที่แอนนาฟังนาตาลีเกโบวาออกหมด แต่เวลาพูดเป็นภาษาอังกฤษยังต้องนึกออกมาเป็นคำ เพราะแอนนาเติบโตมาจากครอบครัวคนไทย การศึกษาแบบไทยๆ ขาดการพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ทำให้ติดขัดในเรื่องนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังฝึกกันได้ นอกจากนี้คนยังบอกอีกว่าก่อนที่จะไปถึงรอบลึกๆใน Miss Universe ใดๆ ก็ต้องเอาความสวยเข้าสู้ก่อน แอนนาหน้าสวยแบบสากล เอวคอดยิ้มหวาน มีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนจนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และตอนตอบคำถามก็คิดคำตอบได้อย่างมีไหวพริบ ไม่ได้ติดขัดและประทับใจคนฟัง และขอให้ทุกคนหยุดดราม่าเหยียดนางงามกันเอง เพราะนางงามมาเห็นก็คงไม่สบายใจ แอนนาก็สวย ตอนนี้กองก็เลือกแล้ว สิ่งต่อไปคือทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจผลักดันแอนนาไปให้ถึงฝั่งฝันมากกว่าจะมาตีกัน ใครควรได้หรือไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณค่ะ